คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์จะอยู่ในหนึ่งราศีเป็นระยะเวลาสองปีครึ่งเป็นดวงดาวที่ย้ายช้าที่สุดต้องบอกก่อนดาวพระเสาร์ย้ายครั้งนี้ก็จะส่งผลและมีอิทธิพลกับคนที่เกิดทั้งสิบสองลัคนาราศีอย่างไรบ้างนะครับการที่จะเช็คดวงให้ละเอียดว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายหรือโยกย้ายเปลี่ยนราศีอาจารย์เน้นย้ำเสมอในทุกๆคลิปเลยจะต้องดูว่าดาวย้ายไปอยู่ในลัคนาราศีอะไรเน้นย้ำว่าให้ดูที่ลัคนาราศีเกิดเราต้องเช็คจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างละเอียดถึงจะทราบว่าเวลาที่ดาวย้ายไปจะส่งผลกับเราอย่างไรบ้างนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูในช่วงดาวพระเสาร์โยกย้ายเปลี่ยนราศีในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูดาวการเงินก็คือดาวพระเสาร์ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุแปลว่าครอบครัวช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้อาจารย์มองว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างสูงมากๆหรือครอบครัวอาจจะขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณช่วงเวลาดังกล่าวดวงของคุณดีคุณสามารถช่วยเหลือและ support ครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับอีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นคือคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวของเราย้ายเข้าไปสู่เรือนสหัชชะคือเพื่อนฝูงสังคมช่วงเวลานี้คุณจะมี connection ที่ดีคุณจะหาช่องทางที่จะทำรายได้ให้กับตัวคุณได้ดีขึ้นและในดวงของคุณดาวพระราหูเป็นการเงินด้วยการเงินแข็งแรงจะทำให้คุณมีช่องทางชีวิตที่ดีมากๆประสบความสำเร็จได้ง่ายเลยนะครับอีกหนึ่งลัคนาราศีคือคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับดาวพระเสาร์มาจากเรือนวินาศดาวพระเสาร์ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินจะทำให้คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวหรือค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่ค่อนข้างสูงหรือช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้คุณหาเงินได้เยอะก็จริงแต่คุณอาจจะมีช่องทางของการจ่ายค่อนข้างเยอะเช่นกันก็ต้องระมัดระวังและวางแผนในเรื่องของการเงินให้เป็นอย่างดีนะครับอีกดวงหนึ่งก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนครับดาวพระเสาร์มาจากเรือนลาภะดาวลาภะทับตัวทับราศีเกิดเราจะทำให้คุณมีช่องทางประสบความสำเร็จลงทุนเพิ่มทุนขยายกิจการได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในขณะที่ดาวพระราหูย้ายไปแล้วช่องทางชีวิตของคุณจะเริ่มขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับนี่คือดวงสำหรับดาวพระเสาร์ย้ายในช่วงของเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ